กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคน ก็สวัสดีตอนเช้าๆเบิดสุขุทุกคน ตอนนี้เรากำลังสิไปยามกลับเนาะเพราะว่าเรามาไกลมื้อนี้เราต้องอ่านเอาหลายๆยามกลับเหมือนเคยเฮาน่ะ ผู้บ่าวไทบ้านต้องหาสายกลับหนู มากับเขาว่าบิ๊กแล้วก็ว่าหมุงคือเก่า อากาศโคตรงามนี่ตอนเช้าๆมื้อนี้บ่หนาวใครแน่เนาะมาสวย โอ้ อ่านไว้ว่า มาสายไกลแบบนี้ขี่รถมาอีกเนาะ ต้องแบบว่าสามสี่โตแหละไป เดี๋ยวไปลุ้นนำกันว่าสิได้จักโต มาลังแรก เป็นอะไรลังแรก เออคือเก่าวะ บ่มาวะ ลังสองพ่อแม่พี่น้อง เป็นได ลังสอง เรียบร้อยกุจูด หืมหมานแล้วหนึ่ง หนูมีแต่หนูตองขาวเนาะมีแต่โตซ้ำนี่แหละ หนึ่งโตแล้ว โตแม่เนาะ เดี๋ยวไปลุ้นต่อไป ว่าสิได้จากโตมื้อนี้ โอ้ ลุ้นของบ่าคำเนาะนำกัน ขี้ดินเข้าไปก่อนเลยหมด สูดสูดคือขี้ดินนี่มันเข้าไปก่อน หมอยางไปแล้วลังหนึ่งเรียบร้อยตัวหนึ่งเนาะลังที่สองเป็นอะไร
เรียบร้อย
ฮะ มันก็มานแท้หมอสองลังเรียนเลยโอ้ หักไส้บ่ใหญ่เนาะ หนูมีแต่โตซ้ำนี่แหละ
หนูหนูหน่อย
หนูมัน ต้องขาวมันถือว่าใหญ่แล้วซ้ำนี้ แต่ว่าวัฒนสุด
มันทำสุดใหญ่กำลังเป็นบ่าว
กำลังเป็นบ่าวกำลังสิเลาะหาเหรียญสาว สองหลังสองโตหมานเนาะหมอ ไปไปลุ้นห้องเฮาแล้วบาทให้เฮาเฮาเฮ็ดอุ้มเดียวน่ะสองโตถ้าเบิ่ง
เดิน
นี่ของเฮาสายนี่อุ้มนี่เนาะ หมุนอย่างเดียว จะเป็นจังไดเนาะ
ไปเรียบร้อยเลยนะ
เรียบร้อยหือ
อ้ายเป็นไง
ปิ่นทองปังงางรถ
ใหญ่กว่าต้นนั้นเลย
มาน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  บอกเฮ้ยน้อยกว่าน้อยกว่าตอนน่ะ
แม่น ซูซีกับโนแม่นะจ๊ะ
สองแล้ว สองแต้ม สองแต้มสำคัญนะได้นี่แต่ว่าของโตพระมันยังบ่พลาดของเฮาพลาดหลังหนึ่ง เฮาใส่นี่นี่สองหลังผู้ใด เดี๋ยวไปลดอีกหลังต่อไปนี่ หลังต่อไปนี่เป็นอะไรเนาะ
ไปจักมาเข้าไปเลย
มาเข้าไปเลยเรียบร้อยเจ้าสองหลังเรียน มามาน้อย มันมันมันมือนี่ อืม
ไปเดี๋ยว
นี่เนาะ มันมันมันว่ะ
เออมันจะใส่นี่
ฮะยังได้ใส่นี่เลยใส่กลางมาเลย
ใส่
ถือยังว่าบุถือใหญ่ปานนี้เนาะใส่กลางเนาะทำนี่ ปานกลาง
เอาคนได้หรอวะ
ผู้และลงผู้และเข่าโคกผู้และบาดนี่
บ้านนี่นะมีด้านหนึ่งของเกตเออผม มันใส่มือนะเกตไปจนเบิด เตะเป็น
ฮะ
ไม่ได้เหลือ
ปากกแตเหลื่อม เก็ตแต่กับดักบ่ทำงาน มากินแต่กับดักบ่ทำงาน
ขับไล่
หมุนอย่างเดียวโอ้หกขนาดเนาะ
ที่เออมีทาง ไปหาด้วย โอ้ใหญ่เด้อ
โอ้ว่ามุงหนึ่งคิ้วเนาะ
มันก็แห้งเลยเนาะ
ใส่
ดึงจนสิรุด เยอะมินมิน
โอ้ตัวใหญ่เด้อนี่หามบ้านเด้อนี่
กลางหัว
โอ้ใส่ใหญ่อยู่ หนึ่งคิ้วจากหลังน่ะสามบ่
สี่
สี่หลัง
แม่น
เนาะเขาใส่อยู่ค้อนนี่ ลุ้นต่อไปเพิ่ง โอ้บ่มาเอาหมอ โอ้หลังนี่บ่มาวะ ฮะ เรียบร้อยวะ โอ้เรียบร้อยหามบ้าน โอ้ เรียบร้อยมาแต่ไกลแท้ ใส่ โอ้หากระถือได้เนาะ
เอาได้เรื่อง
โอ้ตัวใหญ่เลยว่ะ ปลาโถนี่แหละเนาะหนูใส่นี่ใหญ่เลยสบาย อืมตัวใหญ่โอ้เงินได้ตัวใหญ่เธอสามตัวเลยมึงนี่
ไปกลับกู
สามตัวตัวใหญ่เติบ ไหน
จังสมอง
มันเหี่ยมองลั่นผลกันเหี่ยเนี่ย
บ่ถูกปะ ปกติ
เฮาหากระยำหาลางเนาะ หากระไดสามคิว
ตามหลัง ปะ
จักหลังเลยมึงน่ะ
สาม
สามหลังสามคิว
สี่หลังนี้
โอ้ สี่หลัง สามโตหมานเนาะมึง
ต่างมันไม่ธรรมดาอีกแล้ว ไม่บอกคนที่ชงมา
เดี๋ยวไปลุ้นน้ำบ่าวหำตรงเพิ่นอีกก่อนเออบ่าวหำน้อยเพิ่น
นั่นมันล้านกู
<laughs> อันนั้นร้านเพิ่นเนาะหำตรง ละบ่าวละบ่าวซื้อหำน้อยร้านซื้อหำตรง
ว้าวกูจูดกูจูดอีกแล้ว
กูจูดอีกแล้วโอ้หมานคักเนาะหมอ ก็แจ่มแล้วขนาดนี้
นี่
อืมฟ้าใส่ใหญ่อีกแล้ว
มีมา
หากตัวแม่มันสิตัวสั่นเนาะหนูทองขาวนี่ตัวแม่สิตัวสั่น โอ้ มัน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 
หาละมึง
กูจูดกูจูดเลยว่ะ เขาลังได้ก็กูจูดกูจูด โอ้บ่าวมุงก็เอาอีกแหละป้าถงเอาใส่ใหญ่นี่ป้าถงใส่ใหญ่แล้วตัวนี้
หามบาน
ปู้พี่ลึกว่ะ ว้าตัวยาวเห็ดอุลูเลย มันมันมันมิตรผูมันมาด้วยนี่
บ่มานปานใด
โหก็มันเติบแล้วทำนี่นะ
มันใหญ่
ป้าตัวเนาะ
โอเคหรือปะ วะ
อืมมันว่ะ
มานอยู่
มัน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 ต่อไปมันก็มันตรงกว่านี้แหละนี่กลับยังหลายเติบอยู่เนาะ
มานมานมาน วะ
หลังของเฮาใส่ในกกใหม่นี่ เฮ้ย สิบตกห้องบ่ โอ้คือเก่าว่ะหลังนี่ เออน้ำของ มันบ่มาว่ะมีขี่มันนี่ท่านผู้ชมนี่ มันบ่มา โอ้เรียบร้อยแล้วทั้งน่ะ คือเก่าเฮ้ยทางนี้คือเก่า ใส่ยิงมึงดู
นี่
เออ ใหญ่เนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆว่ะ เขามาไกลเนาะมื้อนี้เนาะเขาขี่รถมา ลงทุนขี่รถมาเพราะว่าโอ้แถวบ้านเฮามัน บ่มี
ยาวอยู่แถว
เบิ่งดูหลังนี่ สิเป็นอะไร เนื้อจีมันแต่ที่แรกป่ะ อ้าวลั่นเป้าอีกแล้วหมอ อืมสองเถื่อลั่นเป้าได้มองนี่ เออน่าเสียดายว่ะ ลั่นเป้า บ่าวหน่อยเพิ่นเรียบร้อยอีกแล้วเพิ่นได้หกเลยหกลังเจ็ดเออเจ็ดลังหกโต ใส่เดียวกันเบิดเลย
ยี่ห้อเดียวรุ่นเดียว
อืมมาเนาะมึงเนาะ หมานคัก เอาหาก็ได้สามโตเนาะหมาเนี่ยคือตำอิดนี่ ฮะลังนี่เหมือนเดิมเหมือนแต่ น่าจะเป็นหนูตัวเดียวกันเพราะว่ามันใกล้ๆกันเนาะ มันกินของว่าบิ๊กแล้วมันเลยบอกมา
ขนาดโลคา ตายไปซะ
อันนี้กินอยู่น้อยหนึ่งบ่บ่กินเลยเฮ้ย มันไปไปเลย หลังนี้ใส่นี่เนาะโอ้โหทางเข้ามา เอ้ยน้ำของ เอีย มันจะน้ำเลย เรียบร้อยหลังนี้ กูจูดเทิกใหญ่ปะ เบิ่งก็เทิก เออ เทิกอะไร โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ ผาดมาสามสี่หลังเนาะ อืมใส่ใหญ่เติบ สี่แต้มเนาะ ใส่ได้นี่แล้วเนาะหักอยู่วางในพอ เขาต้องได้หมุนอีก อีแต่น้ำเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยภาพบนิ่งก็ขอโทษขออภัยหลายๆเพราะมัน น้ำของหลายเนาะ น้ำเกาะ เรียบร้อย มัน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  ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อืม ทึกทำบานป้าตัว มันกว่าที่คาดเอาไว้อีกเนาะ อืม ลุยลุยเลยตัวนี้ ป้าตัวสามแขนเนาะตัวนี้ เดี๋ยวไปลุ้น ต่อไปเรื่อยๆแล้วกลับยังหลายเติบอยู่เนาะ เรียบร้อยสองหลัง มึงได้มง จักโต สามโตเนาะแต่กาบทันระเบิด มันก็ที่คาดคิดเอาไว้เอง เมื่อนี่ ทำน้อยให้ก็ หกลังเรียนมันเห็ด
ครับเรือธง
ลืมธงมานี่ เบิ่งแหน่ ไปใส่กราฟคู่มือได้นี่ ยังลืม <laughs> มันก็ถือว่า
คนเรานี่
<laughs> หมานมือหมานน่ะลืมรถลืมดูดูขนาดนี้นะ
อยากเล่นดูดูอีกคะแนนนี้
มันเหตุหกลังเรียนโอ้ โมพลาดไปเลยแต่ลังแรก
ผ่านลังลังสาม
เหลือตักลังมึงไป
สี่
เหลือสี่โมงเด้
สาม
เราก็เหลือสามเดี๋ยวไปรุ่นต่อไปเรื่อยๆว่าสิได้เท่าไรเนาะ
สี่ลังอีกสี่โต
สี่หลังสี่โต
สามลังสามโต
เอาคือกันแล้วคอยเนี่ยสะ ปรุยสองเถื่อแล้วได้มั้นั่นนี่ สลัดโพด เก็ตเบิร์ดอีกแล้ว แม่งเด้อเถอะนาเด้อเรียบร้อยโลดเถอะนานี่ ที่เป็นสูตรใส่ กูจูดแล้วบอกไว้ก่อนมื้อน่ะเห็ดกับเฮาลั่นเนาะ เออใส่กลาง เรียบร้อย มามงเรียบร้อยเนาะ ไหนมาเบิ่งดูมง มึงห้าวลั่นกับเป่าสองลัง มันสลาดหนู
น้องอยู่เดียวกัน น้องอยู่เดียวกัน
โอ้ก็ซ้ำกันนั่นแหละ
น้องอยู่เดียวกันตัวแม่
วัดเอาดูหมดนะ หมดนะ เออ
ตัวแม่
ไป
นี่ตัวเทิก
ตะเวนขึ้นแล้วเนาะ ตะเวนสาดส่องแล้วเออ เจ็บ ลุดน้ำบามุงก่อน เพิ่นหมุนเลย มีแต่อุ้มหมุนเนาะ โอ้ ค้านเขาผู้ ได้ ได้ไปได้ คือเก่า มันยังบ่มาเสียดายนี่บ่เฮิงบ่เหลือ บ่าวหำน้อยเพิ่นเรียบร้อยอีกแล้ว
ทรมานแบบสมจริง
ปาโถหำบาน ใส่กลาง นั่นแหละ ลืมลืมละมานโลด
เท่านั้นก็สิเรื่อง
<laughs>
หาจ้ามาถือจะคนอยู่
จักโตเลยมึง
เจ็ด เจ็ดโตเลย
เจ็ดโตแต่กลับบ่ทันระเบิดเนาะไปลุ้นนำกันว่า ว่าสรุปแล้วพระสิได้ผู้ละจักโต
มามุงเลยไปละ
ลุ้นของบ่าวมุงนะบัดนี้ คือเก่า คือเก่าเนาะ มาลุ้นหลังนึกซ้ายนำกันเนาะ ของบ่าวคำน้อยเพิ่น แต่ของห้องเฮา เรียบร้อย โอ้ ปาโท ใส่ใหญ่เลยว่ะ
เขาเหนียวกูก็บ่เห็น
อืม เก้าตู้บ่
อืม
เดี๋ยวถ้าไปดูสุเบิ่งนำกันว่า ใครสิได้หลายกว่ากัน
เรียบร้อย
จังหวะนี้เป็นจังได เรียบร้อยโอ้ยตัวน้อยวะเฮ้ย บ่น้อยบันไดเฮ้ยใส่กลางเว้ย ทำบ้านคือกัน หลังสุดท้ายหน่อย อืมเข่ากลางโตเลยบุเข่ากลาง เข่าคอ มันแล่นชิก้าแล่นกายเลยนะเบิ่ง มันเขาบ่แล่นใส่ข้าวเหนียวซ้ำโอ้หมดเถียด
ห้าหมดพัน
อืม ยิ้มเปื่อยๆเลยเนาะเงี้ยยิ้มเปื่อยๆเลยเนาะ
ธรรมดาธรรมดา นี่เป็นธรรมดา
หลายเนาะท่าน เจ้าน่ะมีแต่เฮาบ่จักใช่
จกเอาจกเอา
ธรรมดาคนอยู่เขา
ใจมงจกดู
มันบ่มีธง
เอเอเออมาเลย
นี่ มาอีกแล้ว
ใช่ใส่อีกตัวหนึ่งนะมง
แม่มัน
มึงมาจกมา
ตัวนี้เนาะ
อืมตัวน้อย
นี่โตสีอยู่ อ้าวยังหมดสุดท้าย
แม่มัน นี่ก็แม่มัน
ๆอารมณ์ดีว่ะ
นี่ เบิดแล้ว
มานว่ะมื้อนี้มานโคตรมานเลย มื้อนี้ได้โตเก้าโต
เก้าโต
สี่โตเนาะมงเอาเลยจากโต เบิ่งกัน จกบาทพระเดียวแล้ว เอา
ว่าสิถ่ายทอมเจลลี่ใส่ มันบ่ได้ยึดพื้นอีกแล้ว
เอออยากยืดพื้น โตเลย
สอง
โอ้เจ็ดโตเขาได้เจ็ดโตเนาะ
โต
มีแต่ผลมาน เดี๋ยวคลิปนี้ก็ได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้แล้วท่านผู้ชมไว้ไปพอคลิปหน้า คลิปหน้าจะสิพาไปเลาะทางใดแล้วเนาะ